สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงณภัสสรปานขิบนะคะ หรือที่ทุกคนคุ้นชินกันในชื่อหมอต้า ณัฐภัสสรค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่หลายคนได้ถามเข้ามานะคะ เรื่องนะคะการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะคะ มีวิธีการยังไงนะคะ พอดีว่านะคะหมอต้าเคยทำวิดีโอนี้ให้แล้วค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่านะคะจะนานมากแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้อัปโหลดให้นะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะว่าทำวิดีโอให้ใหม่เลยดีกว่าค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณล็อกอินนะคะ เข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นอีก Account หนึ่งนะคะของหมอต้าที่เปิดสำหรับเนี่ยการเรียนรู้หรือว่าการสอนโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่นะคะให้เปิด Facebook ของคุณขึ้นมานะคะ แล้วไปตรงนี้ค่ะบัญชีผู้ใช้นะคะ จะเห็นว่านะคะจะมี box ลงมาข้างล่างนะคะ ให้เลือกตรงนี้ค่ะ อันดับที่ 3 ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นแถบนะคะตั้งค่าเครือข่ายการแจ้งเตือนโทรศัพท์มือถือภาษาการชำระเงินโฆษณาบน Facebook นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้คุณเลื่อนมาค่ะ ตรงอันดับที่2นะคะ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนชื่อ Facebook ของคุณนั่นเองค่ะ ย้ำนะคะว่าสามารถเปลี่ยนได้ครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวเท่านั้นต่อ Facebook ของคุณ1 Account นะคะ ให้กดคำว่าเปลี่ยนค่ะ ตรงนี้นะคะหมอต้าได้เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่า สามารถเปลี่ยนได้หรือไม่นะคะ เห็นไหมคะเขาบอกว่าเลือก username ใหม่ของคุณอย่างระมัดระวัง เพราะคุณสามารถเปลี่ยน username ของคุณได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้หมอต้าได้ทำการเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยว จะเป็นแฟนเพจแล้วกันนะคะ ดูซิว่า Facebook จะให้หมอต้าเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะ แล้วตรวจสอบค่ะว่าชื่อนี้ถูกใช้ไปแล้วหรือไม่นะคะ เขาบอกว่า socialmarketing.fanpage สามารถใช้ได้ ขอให้คุณจำไว้ว่าสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้เพียงครั้งเดียว คุณแน่ใจว่าต้องการจะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้เป็น socialmarketing.fanpage หรือไม่นะคะ ให้กดยืนยันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รอระบบประมวลผลนะคะ สักครู่หนึ่ง เห็นไหมคะว่าชื่อผู้ใช้ของคุณเปลี่ยนใหม่แล้ว คุณสามารถชี้นำเพื่อนของคุณไปยัง facebook.com socialmarketing.fanpage ได้นั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะ ลองกดลงไปค่ะ ดูซินะคะว่าจะมาที่ Facebook ของหมอต้าหรือไม่นะคะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าจะกลับนะคะมาที่ Facebook ของหมอต้านั่นเองค่ะ แล้วเรานะคะเลื่อนไป toolbar ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็น facebook.com/socialmarketingfan.fanpage นั่นเองค่ะ นี่นะคะจะเป็นการเปลี่ยนนะคะชื่อ Facebook ง่ายๆนะคะเพื่อที่จะให้คนทั่วไปเนี่ยจดจำนะคะ Facebook ของเราได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ